สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านที่กำลังเข้ามาติดตาม รับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องน้าหมี Channel อยู่ในขณะนี้ วันนี้นะครับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูแนวทาง ฮานอยสามรอบนะครับ สำหรับผลงานของเมื่อวานนี้หลุดนะครับต้องขอโทษขออภัย สมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามแนวทางด้วยครับเมื่อวานนี้ ฮานอยของเราหลุดไป แต่มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเพิ่งหลุดไปเมื่อวานนี้ วันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ คำเตือน ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด คลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทาง และการคำนวณสูตรเพื่อใช้ในการตัดสินใจเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับมาดูแนวทาง วันนี้กันนะครับ สำหรับ ฮานอย วันนี้นะครับฮานอย เดี๋ยวผมเขียนเลยนะครับ วิ่งรูดแปด รองสองนะครับวันนี้ ตัวฟัน วันนี้ฮานอยฟันแปดนะครับ เจาะสองตัวครับ สองแปด สามแปด ห้าแปด แปดเก้า สองสาม สองห้า สองเก้า สามเก้า นะครับนี่คือตัวเจาะ วันนี้นะครับ มีเบิ้ล วันนี้มีเบิ้ลนะครับ ตัวเจาะเบิ้ล สองสอง แปดแปด สามสาม นี่คือตัวเจาะเบิ้ลนะครับส่วนใครจะรูดทั้งศูนย์ถึงเก้าก็ดีนะครับ มาดูสามตัวครับ ห้าสองแปด เก้าสามแปดนะครับนี่คือตัวเจาะสามตัว โอเคนะครับใครชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ตัวเน้นนะครับก็จะเน้นสองแปด แล้วก็เน้นสามแปด นะครับดูจากเลขท้ายสามตัว โอเคครับใครชอบ capture หน้าจอนะครับนี่คือแนวทางฮานอยสามรอบ วันที่สิบสี่พฤศจิกายน หกห้า ให้เน้นนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับถูกผิดไม่ว่ากันครับนี่คือแนวทาง โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ